วงซื h, so you know, oh, so so <can> ้อขึ้จ้เาคักรึเนีเนาะเสร็จก่นี่ฮะเอาพีดน้องเอ้เอาหมูมอนนันนั้อันนเลยคักไหนีถือว่ากัเอาพี่น้องเอ้ยยังเลยเพี้ยวนยเพ่อเดี๋กัดฮสิตุ๊บสิบ่ตัอนตัอนนั่นนีเนาะเห็นบ่ตัอนเบะเบะบะแถยได้ตัวนี้เลยหัวมันเฮน้าตอนนโอเคย่เอาทีมนน้ำลวกแล้วฮะ ต้มพี่น้อง่ต้มสีไม้งีหมเลยสจุจังเาตับยอนตับยอนตับยอนช่างนะสิบันน้ำป้าอย่งพูดใส่ใส่แต่พี่อ่ะเอาพี่น้องเอ้เพราะว่านี่กมาจุตับยอนนี่นเป็นบบจะจืดสื่อใ่หที่พี่ใส่เป็นงูใส่บ้านปลาเขาขวดนี่บีวเราบีฮะเอาใส่พี่น้องเอ้ยอันนี้กั บบบตบ้านนี่กับม่ปอดไม่ยังเ้ยฮะใชซอยจุตะวันแบะปอดอยตับย้อนนี่กับคนทักลาไปกินี้วนี่หลายเติบแล้นี่ตับย้อนนี่การทีวั่มตืมบกั้ตวนี้เอาไปจุนี่เออไปต้มเอาไปจุอันนี้พอนื้อล้างล้างดเลยล้างดีสเล้ล้างดีหมดลยล้างดีหมดลยคอมสะอาดซ้นั่นเลยอไปลองก็เราเห็ดเจแล้วนี่โอ้ใส่หลายรส

นี่ตับยอนนะไปบ่ฮะ่่ตับยอดนี่นตับยอนี่ตับยอดนี่นีตับยดอ่เียวเข็มคุณลีเนาะเลยเลยาหน้อยเดียวเนาะโดนพักนี่เหลือไปพักพักจกพักไม่ค่อยได้ไปดิปาดๆโอ้ยเอาตันี้เหาปาดเจานเลยดิดูดิขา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 ่น้องเ้ยดเลยเนีดิยังแห่นี่เบเนาะ ้ัไป่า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 ตึ้เลยเลยใส่ถั่วไวเลยป่าเลยเด้แกป่ป่าเลยด้ยป่าเลยด้โซ่คูป่าอ่อนอขึ้นะมีอะป่าเลยปลาได้ป่ปลาเลยเ้ยนะใส่ตานเลยเออเนะไอ้ัเออ้วก็เชิญพุ่นเลยเท่าซีมก่อนนีมัใไปจได้แจวหร่นนี่อะไรวปลาซีมะซีมซีมเน่นี่าอีมั้จบอเพาอ ตอนเนี้เราคนันส right ุร uh, oh, ีแล้วตอนนี้มักันี่แหละตอนสุรีครับนี่แหละอะไรกละคขับเ้อเบเบอ้เจวเข็ม้นลีกังขดนั่นนี่กังขืนั่นนี่ี่น้องยเทจิงขอกับกินดิเหอนกันนะะวะบูกินดิบนี่ต่วาสางก็ซซื้อสมองเจ้าหนวบ่ไปหวก้นบลาอะไรม่ปีไม่รู้อะไรันอะไอ้าม่ใชเี่คนนี้ก็พีนีเอาวพี่ันนี้หาางตัวนี้มันอย่อนีใช ดิเอวปิ้เออพี่งเนะเอาดิพี่นลองเ้ยเห็นไหสดๆเลยเนี่น uh, ah, ี่เจลนี่โอ้ทำไมมีบ่วงซึ่คือเจาคักร้นีเนาะเสร็จงวยนี้ฮะเอาพี่นลองเ้ยเอามุ่งห่านนี่ยนี่ะไไคักได้มาเนถือว่ากัดดหลอเ้มฮะ

mặt đi người ừ. mà mà chậm, nữa, ừ. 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 chậm mà đi mùi xe mùi xe mùi xe cứ xe mùi xe mùi xe em xe mùi xe mùi xe nói xe mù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 i